สวัสดีค่ะ พบกับหมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ อี พี หก แล้วนะคะ โอ้โห ฝากขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ที่คอยติดตามคลิปหมิวมาตลอดเลย วันนี้หมิวก็อยู่กับสถานที่สวยๆ แล้วก็รถสวยๆ ที่เข้าใหม่อีกคันบอกเลยว่าคันนี้ rare item สุดๆนะคะ เจ้าคันนี้เป็น Mitsubishi Xpander ค่ะพี่ๆ เป็นตัวฉลอง หกสิบ ปีของเขานะคะน้องโหสี Passion Red Edition สวยมากๆ คันนี้ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห บอกเลยเป็นสีหายากมากๆเลยนะคะ สวยมากๆสำหรับคันนี้เนาะ ราคามือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท หมิวมาขายให้วันนี้นะ โห หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รถเนาะพี่ๆ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้จองออกรถเพียงแค่ เก้า บาท แล้วก็จัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น สำหรับเจ้าคันนี้พิเศษยังไงมานี่เลยจ้า ที่ด้านข้างเนาะ นี่ rare สุดๆ บ่งบอกเลยค่ะว่าเป็นตัว หกสิบ ปีของ Mitsubishi Triton นะคะเนาะ โอ้โห สวยมากๆ สีแดงแบบ Red Cherry แบบนี้ ใครที่หาอยู่บอกเลยนะ ต้องรีบจับรีบจอง อย่าช้านะคะ ถ้าสนใจรีบโทรเบอร์ด้านบนได้เลย อ่ะ แล้วมาส่วนของด้านหลังที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ ตรงล้อแม็กนะคะ มีเฉพาะตัว จี ที Premium คันนี้เท่านั้นเนาะ ตัวฉลอง หกสิบ ปีนี่ บ่งบอกเลยว่าเป็น Passion นี่เห็นไหมของเจ้า Xpander คันนี้นะคะเนาะ มา แล้วก็ด้านหลังนี่เลยจ้าพี่แหม บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นครบสุดๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องถอยหลัง โอ้โห ความปลอดภัยดีเยี่ยมสุดๆไปเลยจ้าแหม สะดวกสบายสุดๆนะสำหรับมือใหม่หัดขับเนาะ มีกล้องถอยหลังให้แล้ว ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังเนี่ย โอ้โห เป็นไฟเบรกนะ เห็นกันอย่างชัดเจนแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เป็นไง สวยไหม เออ ข้างนอกว่าสวยแล้วนะคะพี่ๆนะ มาดูภายในกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ โอ้โห บอกเลยว่า ออปชันของ Xpander คันนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ภายในเป็นเบาะหนังจ้า ทำความสะอาดง่ายๆ แล้วก็ตัดดำตัดแดงเนี่ยสวยสุดๆไปเลย พวงมาลัยของเขาก็เป็นแบบ multifunction นะ ลดเสียงเพิ่มเสียงในพวงมาลัยได้เลย อ่า สตาร์ทรถเนี่ยก็เป็นแบบ push start ออปชันแบบล้ำมากๆ และอีกหนึ่งจุดที่อยากแนะนำเลย นี่ ในส่วนของ เอ่อชาร์จแบต อ่า มีเฉพาะตัว หกสิบ ปีของคัน Xpander ตัวนี้เท่านั้นนะ นี่นะจ้า ช่องชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วเวลาชาร์จนะ พี่ๆต้องปิดประตูให้สนิททุกบานนะจ๊ะ เออ แล้วก็จะชาร์จได้เลย มา เป็นไง สวยไหม สำหรับคันนี้ มาดูภายในด้านหลัง นี่ นี่เลยจ้า โอ้โห กว้างขวางนั่งสบายรถครอบครัวนะ ใครที่หาอยู่นะ เจ็ดที่นั่ง คันนี้หมิวแนะนำเลย แล้วก็เป็นรถปีใหม่ด้วยนะจ๊ะ สวยมากๆ อ่า รีบจับรีบจองนะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเนาะ มา เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถที่หมิวเอาเข้ามาใหม่บอกเลยนะ รีบโทรอย่ารอช้ารถสวยๆ แบบนี้หมิวเอามาแค่คันเดียวแล้ว rare item มากๆของ Mitsu Xpander เนาะผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาท เหมือนเดิมค่ะ จอง เก้า บาท ที่เหลือไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรในวันรับรถ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็จะออกได้เลยนะคะพี่ๆนะ ยังไงถ้าสนใจรีบโทรนะคะ เบอร์ด้านบนเลย ยังไงก็ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดรถสวยๆ ที่เข้ามาใหม่จากหมิวนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เจอกัน อี พี หน้า อี พี เจ็ด ค่ะ ไปก่อนค่ะ